ผลกระทบ ของถ่านหินเนี่ยมันจะรุนแรงกว่ากรณีของแม่เมาะ เราคนในประเทศไทยเนี่ยคงได้ยินเรื่องปัญหาผลกระทบของแม่เมาะนะจากถ่านหินแล้ว นะแต่ครั้งนี้เนี่ย มันจะกระทบที่รุนแรงกว่านั้น เพราะอะไรคะ อันที่หนึ่ง เลือกที่ตั้งไม่เหมาะสม จะมาสร้างท่าเทียบเรือขนถ่านหินดันมาสร้างอยู่ในพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมจังหวัดกระบี่ และภายใต้พื้นที่นี้ก็ยังตั้งอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งมีความสำคัญระหว่างประเทศ พื้นที่เป็นแสนไร่ พื้นที่ป่าชายเลนซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยได้ขอกับคนกระบี่ให้ช่วยปกป้องดูแล ป้ายที่มีพระราชดำรัสเนี่ยติดอยู่หลายๆที่แต่ตอนนี้นะคะถูกคนปลดไปเลยนะคะ ดิฉันก็ไม่ทราบเลยว่าทำไมท่านผู้ว่าเนี่ยปล่อยเอาไว้ ให้มีการนำป้ายนี้ออกไปนะคะทั้งที่เดือนสิงหาคมนี่เป็นเดือนพิเศษนะ ที่เราจะต้องทำอะไรให้กับ สมเด็จพระนางเจ้านะคะ นี่เราพูดถึงที่ตั้งไม่เหมาะสมแล้วเนี่ยนะคะ ใครที่อยู่บ้านคลองรั้วบ้างคะเป็นชาวประมงกรุณายกมือหน่อยค่ะนะคะ ท่านยืนยันได้ไหมว่าเรือขนถ่านหินขนาด 10,000 ตันเนี่ยท่านคิดว่าจะเข้าร่องน้ำที่ช่องแหลมหินได้ไหม เข้าได้ไหม ไม่ได้นะคะ การไฟฟ้าเนี่ยบอกว่าก็เรือแบบนี้เนี่ยก็ใช้เส้นทางเดียวกับเรือน้ำมัน แต่เรือน้ำมันเนี่ยมันขนาด 3,000 ตัน แต่เรือขนถ่านหินเนี่ยมัน 10,000 ตัน ดังนั้นมันกินความลึกกินร่องน้ำที่ลึกกว่ากันมาก สิ่งที่เราเป็นห่วงคืออะไรเราเป็นห่วงระบบนิเวศการที่จะมีเรือวิ่งไปมาวันละ2เที่ยวเนี่ยแปลว่าเข้าสองเข้าสองออกสองนะ4เที่ยวยังมีเรือประคับประคองเรือลากจูงอีก นะเสียงเรือใหญ่ๆอย่างเนี้ยมันไล่ปลาไล่สัตว์น้ำไปหมดแหละ นะคะแล้วมันทำให้น้ำขุ่น มันก็จะไปทำลายอะไรทำลายปะการังทำลายผืนหญ้าทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่อยู่ตรงนั้น และเวลาเราพูดถึงผืนหญ้าทะเลที่ใหญ่ที่สุดเราก็จะนึกถึงว่ามีฝูงพยูนเป็นสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์รวมกระทั่งเต่าทะเลอยู่ในละแวกนั้นด้วยนะคะเรื่องนี้มีข้อมูลของหน่วยราชการรับรองชัดเจนนะคะ นี่เรื่องที่เรามองเห็นผลกระทบคราวนี้มาดูถึงโรงไฟฟ้า การไฟฟ้าอาจจะบอกว่าก็มันมีโรงเก่าอยู่แล้ว แต่โรงเก่าเนี่ยมันตั้งมานานแล้วแล้วมันก็หยุดไปแล้วจนกระทั่งทุกวันนี้เลิกใช้ถ่านหินลิกไนท์เพราะไม่มี และก็ใช้โรงน้ำมันเตาเป็นถ่านหินเป็นโรงไฟฟ้าที่สำรองเอาไว้เท่านั้น เมื่อไหร่ที่โรงไฟฟ้าขาดก็จะเร่งผลิตอันนี้นะคะ คราวนี้จะมาขยายสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกขนาด 870 เมกะวัตต์ พื้นที่ตรงนี้เป็นชุมชนไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราตรวจเนี่ยมีทั้งวัดโรงเรียนนะคะ ศาลเจ้า โรงพยาบาลประจำตำบล นะคะอยู่ไม่เกินรัศมี 5 กิโลเมตรจากโรงไฟฟ้า และผลกระทบต่อคนที่มาทำกิจกรรมทางด้านศาสนา มารักษาสุขภาพจะเป็นอย่างไร มันเลือกที่ตั้งไม่เหมาะสมค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่เรากังวลใจในส่วนของโรงไฟฟ้าอีกอย่างก็คือ โรงไฟฟ้าในวันหนึ่งเนี่ยนะคะ จะปล่อย สารนะคะเนื่องจากว่าเขาจะเผาถ่านหินเนี่ยวันละ 7,260 ตัน ใน 7,260 ตันเนี่ยจะปล่อยสารตะกั่วในวันเดียวเนี่ย 43 กิโลกรัม นะคะตอนนี้ก็จะเข้าไปแทรกอยู่ในกระดูกนะทำลาย ระบบประสาทการทรงตัวของเราอย่างมากเลย สารหนูต่อวันเนี่ยมี 10 กิโลกรัมแคดเมียม 1 กิโลกรัม สารประหลอด 0.22 กิโลกรัม นะแต่ว่า แคดเมียมกับสารประหลอดเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็ง สารประหลอดเนี่ยจะทำลายระบบประสาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นสารที่ตกค้างอยู่ยาวนานและอยู่ในเนื้อปลา นะมีการศึกษาชัดเจนจากต่างประเทศว่าถ้าแม่ที่ตั้งท้องกินปลาที่มีสารประหลอดลูกที่เกิดมาจะมีสติปัญญาต่ำกว่าอายุ นะคะนี่อันนี้มีรายงานวิจัยชัดเจน อันนี้เป็นผลกระทบที่เรากังวลใจ อย่าคิดว่าท่านอยู่กรุงเทพแล้วจะไม่ได้กินปลาจากกระบี่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่เนื้อปลาเท่านั้นนะคะในกุ้งเคยที่ทำกะปิ มันส่งไปขายทั่วประเทศนะคะแล้วเราก็กินแกง เรากินปลาแห้งนะคะเรากินปลาเค็ม ซึ่งมันก็ส่งขายอยู่ข้างนอกแล้วปลาเนี่ยมันไม่ได้ตายทันทีหรอกนะมันว่ายไปทั่วๆนะคะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสทั้งนั้นแหละค่ะดังนั้นเนี่ยทะเลเนี่ยเปรียบเสมือนแม่ เพราะว่าทะเลผลิตอาหารให้เราเราลงไปในทะเลเราก็ได้อาหารแล้วเราไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องให้อาหารอะไรทั้งสิ้น เราต้องช่วยกันดูแลรักษาทะเลนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่น่ากังวลใจมากก็คือว่า โรงไฟฟ้าเนี่ย จะเอาน้ำไปใช้นะคะ จะสูบน้ำไปใช้แล้วทิ้งน้ำลงมาเนี่ยวันละ 67,000 กว่าลูกบาศก์เมตร นะคะซึ่งเขาเอาไปใช้หล่อเย็น คราวนี้เลยเขาสูบน้ำจากคลองปะกาไสไปเราก็รู้ว่าคลองปะกาไสเนี่ยเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำวัยอ่อนที่สำคัญมาก เพราะว่ามีการสำรวจซึ่งอยู่ในข้อมูลของการไฟฟ้าเองเนี่ยพบว่า ในปริมาณน้ำที่เขาสูบขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาจะมีลูกกุ้งลูกหมึกลูกปลาเนี่ยติดมาด้วย 80,000 กว่าตัวต่อวัน และยังมีแพลงก์ต้นซึ่งเป็นอาหารของสัตว์น้ำเนี่ยอีกเกือบ 400,000 ตัวต่อวันนี่เราพูดวันเดียวนะ เราไม่ได้พูด 25 ปีของอายุโรงไฟฟ้า 25-30 ปี ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่มีโรงไฟฟ้าแล้วเนี่ยสิ่งที่จะกระทบมากๆก็คือจำนวนสัตว์น้ำเนี่ยจะลดน้อยลง นะคะ ตรงนี้เป็นระบบนิเวศที่พิเศษเพราะว่ามีป่าชายเลนตรงแถวคลองปะกาไสเนี่ยเชื่อมกับทะเลนะคะไปที่ตรงบ้านคลองรั้วดังนั้นเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลมันเริ่มที่ตรงปะกาไสแล้วก็ไหลไปตามกระแสน้ำไปจนถึงเกาะรันตานะคะเราจึงมี วาฬบรูด้ามาเยี่ยมเราเพราะเขาก็มากินแพลงก์ตอนพวกนี้นะคะดังนั้นเนี่ย ถึงได้เรียนไงคะว่าถ้าปล่อยให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่ ต้องขนถ่านหินผ่านตั้งแต่สตูลมาเลยนะคะดูภาพนี้นะคะจากภาคใต้จากอินโดมาสตูลมาตรังมากระบี่ ฝั่งตรงข้ามกันก่อนเลี้ยวเข้าช่องแหลมหินก็คือเกาะพีพี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญเป็นจุดดำน้ำที่มีความสำคัญของประเทศ แล้วคนก็จะบอกว่า คนที่นี่เห็นแก่ตัวไม่ยอมให้เขาสร้างไฟฟ้าทั้งที่ผลิตไฟฟ้า ไม่ใช่ค่ะ คนกระบี่คนอันดามันไม่ได้คัดค้านโรงไฟฟ้าแต่คัดค้าน ถ่านหินคัดค้านอะไรคะ
ถ่านหิน
คัดค้านการใช้ถ่านหินดังนั้นข้อเสนอของคนอันดามันที่มีต่อนายกรัฐมนตรีก็คือ ขอให้ชะลอการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเป็นเวลา3 ปี และในห้วงเวลา3 ปีนี้กระบี่จะพัฒนาพลังงานสีเขียวเพราะจังหวัดกระบี่นั้นเป็นแหล่งที่ผลิตปาล์มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และ มีของเสียที่เกิดขึ้นก็คือน้ำเสียกะลาปาล์มทลายปาล์มซึ่งตรงนี้ผลิตไฟฟ้าได้หมด เดี๋ยวท่านอาจารย์ดร.เดชรัตน์นะสุขกำเนิดนะจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะท่านชำนาญเรื่องนี้แล้วก็ทำงานวิจัยเรื่องนี้รวมทั้งลงไปร่วมพัฒนากับพี่น้องมีความเชื่อมโยงกับผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศเล่าให้ฟัง